วายมาสามแถวแถว3นะ แต่แม่ง scatter มาโคตรบ่อยนะ มาบ่อยเกิน อันนี้มันได้ใช้น้อยไก่ขาวอ่ะ ปกติเราหมุน auto ไงอันนี้หมุนมือเอา แม่งอาจจะแบบ <laughs> ลุ้นหน่อย หมุน auto นี่แม่งไม่ต้องลุ้นไง หมุนไปเรื่อยอ่ะ ไอหมุนมือมันตื่นเต้นกว่าหมุน auto ไง กันลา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 หลับสวัสดีวันนี้มาอยู่กันอีกแล้วกับพ่อหนุ่มอาบูดาบีนะวันนี้มาอยู่กับเกมไก่ชนกันเหมือนเดิม ติดใจไงโหเล่นเกือบแบบเล่นหลายรอบจนจำไม่ได้แล้วล่ะกับไก่ชนเนี่ยของค่าย PG เล่นทีไรแม่งแตกแบบแตกยับอ่ะเกมนี้แตกยับเกินเลยกลับมาเล่นแบบ วันนี้แบบตั้งไว้ทุนน้อยทุนน้อยจะปั้นแบบ ทุนอีกเข้าตัวก็คือแบบทุน10,000จากหมื่นจะเอา20,000นี่ ว่ามันจะได้ไหมนะกับเกมนี้ก็ตั้งเป้าไว้เราล่ะ ก็คือแบบตามเป้าเลย มีตังอยู่10,000เดียวไม่ถ้าเราเสียเราก็ไม่เติม อะไรทั้งสิ้น ก็เริ่มกันเลยนะกับเกมนี้พญาไก่ชนแต่เกมนี้เข้า scatter ง่ายอยู่นะ มันเข้าเป็นแบบเข้าเป็นบางช่วงนะ ถึงแบบ ถ้าจะเข้าง่ายก็เข้าง่ายไปเลยถ้าจะเข้ายากก็แบบยากไปเลย ก็คือต้องลุ้นกับมัน แต่เกมนี้ไม่มีให้ซื้อ free spin นะให้หมุนอย่างเดียว ดูซิมันจะมาไหม ไม่อยากกระทุนเข้าเยอะไงเมื่อวานแม่งเสียกับเกมค่าย PG ไปหนักไง ไอ้เหี้ยรวมรวมราวๆก็ เกือบแสนนะ80,000นะ ก็ไป3เกมก็เสีย3เกมรวดโอ้โห ปวดหัว พี่หนุ่มปวดหัวเลยเมื่อวาน ค่าย PG แม่งทำเส้น มาวันนี้ขอเล่น bet ละ100แล้วกัน bet เบาๆเบาๆมือด้วยกันขอช่วงนี้มือไม่หนัก <laughs> ถ้าไปมือหนักในช่วงหัวร้อน ดูซิมันจะเข้าตัวคูณให้เราไหม แต่เกมนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะ จริงๆ ไม่ทำให้ผิดหวังก็คือเล่นกับมันก็บวกเกือบตลอด ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไง scatter เข้าไม่เข้านะ นึกว่าจะเข้าเหี้ยไก่มา2ตัวขนาดนี้แล้วคนลุ้นเลย เมื่อกี้คูณ3เลยปะ โอ้ scatter มาแค่2ตัวนะไก่ทองคำเขาเรียก ไก่ทองคำมาโคตรบ่อยเลย แต่แม่งมาไม่พอไง เฮ้ย ตกช้าเกินไม่เป็นไรไม่ได้ใช้ ก็ยังได้ลุ้นอยู่ วาย3ตัวเห็นไหมมันมาแค่2ตัวนะส่วนมาก มาแค่2ตัว ดูซิมันจะมาให้พี่หนุ่มไหมเนี่ย พ่อหนุ่มอาบูดาบีแม่งรอนานนะ ไป อย่าหมดก็พอเดี๋ยวแม่งจะหัวร้อน เฮ้ย scatter มัน วายมาสามแถวแถว3นะ แต่แม่ง scatter มาโคตรบ่อยนะ มาบ่อยเกิน อันนี้มันได้ใช้น้อยไก่ขาวอ่ะ ปกติเราหมุน auto ไงอันนี้หมุนมือเอา แม่งอาจจะแบบ <laughs> ลุ้นหน่อย หมุน auto นี่แม่งไม่ต้องลุ้นไง หมุนไปเรื่อยอ่ะ ไอหมุนมือมันตื่นเต้นกว่าหมุน auto ไง ไม่ใช้30 บาทเนี่ยมาทำแปะอะไรเวนเอ้ย เหลือ 8,000 แล้ว มีแววหมดไหมเนี่ยกูว่าเนี่ย มาทีละ70มาทีละ30ไม่คือหรอวะ โอ้โห แถว2ก็ไม่ได้ใช้นะ scatter มาแค่แถวแรก เดี๋ยวว่าเงียบนะ ถ้าเงียบกูจะเปลี่ยน bet สับหลอกมึงเนี่ยอยากให้กูสับหลอกมากใช่ไหม ได้นะขอเปลี่ยน bet สับหลอกมาเนี่ยนะ เปลี่ยน bet สับหลอกไก่แล้วกัน bet ละ500ไปก่อน สับหลอกมัน อย่าให้กูสับหลอกดิ ไม่ได้ใช้ได้ใช้แค่คูณ3วะ โอ้โหไม่มาวะ เงียบกริบ กูสาสับ bet หลอกแล้วเนี่ย scatter ไม่เข้าให้ ขอหมุนอีก3 ครั้งแล้วกัน1โอ้โห2ว่าไหลวะ3 4 5โอ้โหไม่มา เงินแม่งลดวะ bet ละ100เหมือนเดิมเหมือนกันวะเดี๋ยวตังค์หมด เดี๋ยวตังค์หมดแม่งมันจะแบบ หัวร้อนไง หัวร้อนแม่งจะเรามันจะกลัวว่าจะเติมไม่เติมเนี่ย กลัวได้เติมแท้ๆ ถ้าไก่ชนเสียนี่กูไปตามเกมอื่นแบบเบ็ดหนักๆเลยกันเนี่ย ไก่ชนแม่งไม่ตื่นว่ะแม่งสงสัยแม่งหลับฝนตกอ่ะเนี่ย เฮ้ย ไม่มานะ โอ้ยงั้นเราเปลี่ยน bet สับหลอกแม่งเลยวะ bet ละ500ไปเลย ไหนแล้ว ถ้าเกมนี้เราแพ้ไม่ได้นะไปตามเกมอื่นแบบทุนหนักๆแล้วกัน ทุนหนักเลยบอกเลยตาหน้า เกมหน้าทุนหนัก ถ้าไม่มาให้ไง ไอ้เหี้ยเหลือตังค์แค่400ไม่มาหรอกดูอยากทรงแล้ว หมดตัวบวกเลย หมดอุจจาระเดี๋ยวก็หมดตลูดอีกแล้วกู ฝากจนหลอนยอดถอนไม่มี ช่วงนี้ โอ้ เฮีย ตาย พญาไก่ชนกู เรียบร้อยนะเหลือตังค์83 บาทไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้จบเกมเลยดอกนี้พ่อหนุ่มอาบูดาบีไม่ปลื้มเลย ไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวัยรุ่นบาย